กอดนมอยู่เขาก็ยิ่งถิ่มขาถิ่ม สามสิบกว่าศพไหม เรื่องจังน้ำตาไหลที่ตนเด็กหูทีบหูแดน ขังยาบ้าระวังเด้อผู้ใดมีลูกติดยา เข้าไปในศูนย์เด็กเล็กโอ้ เด็กกำลังนอนกลางเว้นเนาะดูดนมอยู่ก็ยิ่งยิ่งบ่แตกฟัน สามสิบกว่าศพ ถึง เด็กหูเอียงเนาะคนท้องก็ยิ่ง ท้องกำลังสิคลอด นี่บาปกรรม ไม่อยากเห็นหรอก ก็รู้รู้ว่าเป็นกรรมอยู่ก็ไม่อยากเห็นไม่อยากเจอ ก็รู้อยู่แต่มันไม่อยากเห็น ไม่อยากเจอ เกิดอีกมันก็เป็นอีกแล้ว เออยาย ยายสุกันดา คนตัวอ้วนอ้วนเวลาล้มมามันก็ลำบากนะ ช่วยตัวเองไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เนาะ ผอมๆเหมือนกับคำแก้วก็ยังพอแม่คำแก้วยังพอไปได้เลย ดู คดว่ะ ดูหลุด นานอยู่นะ ใจเด็ดเหมือนแม่วินี่ก็ยังดีนะ ถ้าเป็นคนอื่นไม่กล้ามานะแม่วินี่ใจ ใจเด็ดเดี่ยวอาจหาญ ความเคารพ ในครูในบาสุดโต่ง อันนี้โสสุดเลย อันนั้นช่วยตัวเองช่วยเหลือตัวเองไม่ไหวแล้ว นั่งอย่างนั้นแหละต้องให้น้องสาว เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนผ้าอาบน้ำเช็ดตัวให้ โอ้ ตัวก็อ้วนอ้วน แปดสิบกิโลนั่นแปดสิบเก้าสิบกิโลแล้ว โอ้ ไม่มีใครอยากเจอหรอกลูกมันก็ต้องได้เจอ ว่าล้มเสียงเสียงล้มเหมือนกับควายล้มว่างั้นแหละมันก็ตัวโตเนาะ อ่า หลงบ้าน ไปสองสามครั้งอยู่หลงบ้าน <laughs> ไปบ้านข้างนอกไม่ได้บ้านบ้านอยู่ข้างในนู่น ไปบ้านข้างนอกก็เห็นงานศพสองงานเออว่า งานศพผู้ใดเนาะว่าคำเกี่ยวเอาตรงมา <laughs> ไม่ใช่คนละหมู่บ้าน บ้านมันเข้ามาข้างใน ต้องไป มันต้องไปโรงพยาบาลแล้วก็ให้เขาดามมันจะได้เพราะว่า เป็นโรงพยาบาลโรงพยาบาลเขาก็ไม่ได้ไม่ได้บอก คือดูแลกันไปงั้นนะ ไปโรงพยาบาลประจักษ์นี่จริงประจักษ์ อำเภอด้วยไม่ได้ไปจังหวัด ไปจังหวัดว่ามันไม่ดี หลวงข้าฉันคนยุ่งเหยิงวุ่นวายเพิ่นว่าเอ้า ก็เครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือเขามันจะมันจะไหวหรือ ใช่ไหม เออมันก็ต้องเป็นเครื่องไม้เครื่องมือเขาที่ดีหน่อย ถ้าเกิดว่าเครื่องไม้เครื่องมือมันไม่ดีเลยจะว่าไง มันก็ผ่าตัดผ่าอะไรไม่ได้เพราะในอำเภอ ถ้ามันสมเด็จนี่ก็จะไป หาหมอตาอยู่ตาแดงบวมไปนี่เอ้า เออเป็นไปแล้ว ไอ้รถรถคันนั้นถ้ามันมันไม่มีอะไรอย่าเอาไปเด้อ มาเอามิวเอ็กไป โทรบอกกันนะเด้อหลง คันไม่ไม่มีอะไรอย่าเอารถไปเพราะว่ามันจะล่วงกลางทาง มันแค่ติดอันนั้นไว้เฉยๆกระจกมันนะมันแค่ไอ้อยู่ในฟิล์มมันเฉยๆหรอก ช่างมันเถอะ ถ้าถ้าถ้ามีอันนั้นค่อยเอาไป ไม่งั้นมันมันขี่รถไปไม่ได้นะมันจะพังกลางทางด้วยนะโทรบอกกันด้วย อ่าอันนี้มาเอารถคันนี้ไป อืม มันจะพาไปหาหมอ อืม กระจกมันแตกจะไปเปลี่ยนกระจกด้วยมันจะเผื่อว่ามันไม่มีไงไม่มีก็ เมื่อวานนี้แหละคุยกันช่วงเย็นนั่นแหละ ถ้าไม่มีก็มาเอามาเอามิวเอ็กไปให้ เพราะอีกคนหนึ่งต้องขับรถตาสมเด็จมีปัญหา นี่นะโรงพยาบาลเล็กๆเป็นงั้นแหละ มีปัญหาที่นี่ไปหาหมอจักษุโดยเฉพาะถึงจะได้ เพราะวันนี้พ่อจะทำถนน ทางออกไปมันกลัวว่าแม่แม่พารถมอเตอร์ไซค์ตกมันเป็นร่อง บอกเจ้าจ่อยอยู่เมื่อกี้ นี่พอได้ ถนนที่ตรงนี้เอาตรงนี้ละเอาเอานิดเดียว แต่พ่อเข้ามากับเลยไปนั่นเนาะเดี๋ยวจะไปยุ่งของเขานะที่เขามันพวกเปรตพวกผีพวกหมูพวกหมาไปยุ่งมันนะ นั่น บุญไม่รู้บุญไม่รู้บาปหรอกพวกนั้น ไปวัดวาอารามก็ไปแบบหมาหมานี่พูดถึงเลยเนาะเขาไปเล่าใช่ไหม มามาก็มาแบบหมาหมาเนี่ยมันไม่รู้เรื่องรู้ราวเรื่องบุญเรื่องบาปอะไรหรอก ถ้ามันรู้เรื่องบุญเรื่องบาปมันไม่เป็นอย่างนั้นหรอกคนเราเนี่ยนะ ไปวัดวาอารามมันก็ต้องรู้บุญรู้บาปใจต้องอ่อนนุ่มอ่อน โยนมีความเมตตาสูงเสียสละ ส่วนตัวเพื่อส่วนรวมนั่นมันถูกต้อง อันนี้ยิ่งไปวัดบ่อยก็ยิ่งตนีถี่เหนียว นี่แหละไปวัดแบบหมาหมาเขาใจยังเท่านี้ ยิ่งไปวัดก็ยิ่งทำใจให้สะอาดสะอ้านที่หมดจดที่มันถึงถูกมัน สร้างวัดวารามขึ้นก็ยิ่งสะอาดสะอ้านเหมือนพ่อหนูแม่นีนี่เห็นไหม นี่แต่ให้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 แต่ทาน นี่บอกว่าทำให้ที่แม่แม่พักนะหลวงปู่นี่เนี่ย มันเล็กๆแถวนี้มันจะพังแล้วว่า ลูกอยากถวายแสนหนึ่งว่าโอ๊ยอย่าเพิ่งยุ่งเลย อยู่ไปก็อยู่ไปละมันก็อยู่กี่วันกับพวกนั้นว่า พวกนี่กระต๊อบนี่ตรงนั้น ลูกจะช่วยแสนหนึ่งผมว่าโอ้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งวางมาก่อนละอย่าเพิ่งไม่อยากจะยุ่งเท่าไหร่ อ่าพออยู่ได้ก็อยู่ไปนะมันไม่รั่วหรอกใครว่ากันมันต้องว่างก่อนแล้วว่า อย่างนี้แหละอ่า นี่มันเป็นอะไรมันจะยุ่งเหยิงวุ่นวายมันก็ไม่ดีลูกนะ มันปฏิบัติธรรมมาอยู่ดีกินดีไม่ดีนะลูกมันต้องอยู่ รั่วอ่ามีสติ มีงูมาเลื้อยบ้างมีอะไรบ้างมันมีสติรอบตัว จดจ้องจดจ่ออยู่ตลอด นั่นแหละมันก็จะทำลายความกลัวทำลายความโกรธ โลภหลงทิฏฐิมานะลงได้นี่ผู้ปฏิบัติธรรมเป็น อันนี้ไม่ไม่เป็นเหมือนที่เราคิดที่ไหมล่ะ ถ้าเป็นเหมือนพ่อหนูแม่นี่มันก็โอ้ยมันก็เจริญแล้วนี่ศาสนานี่ เอออันนี้ไม่เป็นเหมือนที่เราคิดที่ ยิ่งเท่าวัดยิ่งสร้างวัดยิ่งหวงที่หวงทางไป ไม่ดูหัวใจที่ว่ามันเป็นหมูเป็นหมานี่พวกนั้น เราไปทำถนนแล้วก็พอทำนี่หน่อยของเราพอลูก นี่พวกมันรู้ไม่รู้บาปไม่ไปยุ่งทางนอกกัน เราทำทางเข้ามาที่ป่ายางนี่แหละที่ พอเราพอทำได้ นี่เขาบอกว่าถ้าจะพูดถึงลูกนะ ปฏิบัติธรรมไปยิ่งใจเป็นหมาเนี่ย มันเป็นอย่างนั้น ที่มาคุยกันบอกว่าจิตรวมอย่างนั้นอย่างนี้ แก้เคี่ยวใจกันกัดกันเหมือนหมานี่พวกพระพวกโยมว่าจะให้เราลงใจยังไง เห็นไหมล่ะ เราก็บอกแล้วเออถ้าปฏิบัติแล้วหน้าตาไม่ยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่มีความเมตตา ไม่มีความเอื้ออารีไม่มีความเอื้ออาทรต่อกัน ไม่ใช่การปฏิบัติธรรม ไม่ถูก นี่มาพูดกับเราเนี่ยผมปฏิบัติธรรมจิตผมรวมลงอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าเราจะพูดตรงๆไปพูดให้หมาฟังดีกว่าเราจะว่างี้นะพอพูดฟังตรงนะ ความเมตตาต้องสูง กล้าเสียสละส่วนตัวส่วนรวม นี่ก็ลูกศิษย์ลูกหาเราลูกศิษย์ลูกหาดูด่าว่าเก่าตามตามตามวินัย เอออย่าให้เขาทะเลอะทะล่า เหมือนนี่เหมือนกันนี่มันบ่วงก็จะไม่จำอยู่นี่ บอกว่ารถอย่าไปจอดที่นั่นอีกนะลูกจอดที่นั่นครับได้อยู่สองวันก็ไปจอดที่เขาเนี่ยเดี๋ยวก็ไปชนนั่นอีก ทำไมไม่มีความจำมันเขียนใส่มันสมองไว้พวกนี้ แต่ก็ไปชนตุ้งตึ้งตั้งๆอีกบอกว่าจอดที่มันโล่งๆนี่ มันไม่พอตายหรอกเดินมาเอารับเอาของนั่น อันนี้เนี่ยได้วันสองวันแล้วก็ไปจอดที่เดิมอีกไม่มีความทรงจำให้พวกเรา หัดมีความทรงจำบ้างที่หลวงพ่อพูดเนี่ยหัดเคารพบ้างเลย เวลาปฏิบัติธรรมมันจะได้จิตใจมันจะได้เบิกบานบุญมันจะได้เกิด ครูบาอาจารย์พูดอะไรห้ามอะไรก็ฟัง จำไว้อีกคนหนึ่งจำไม่ได้คนหนึ่งก็จำเอา บอกกันถูกกันนะ เห็นมันชนวันนั้นบอกว่าอย่าไปจอดตรงนั้นอีกนะว่า ได้ดอกสองวันสามวันก็ไปเหมือนเดิม ความมักง่ายหรือว่าพวกไม่มีหัวคิดปัญญาทรงจำตัวพวกเรานี่ เห็นไหม เรียกข้อวัดวารามนี่มันต้องมีสติกำลังปัญญานะลูกบางบุญบางกุศลจริงๆยิ่งช่วงนี้ช่วงใบไม้มันร่วง นั่นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บพระวินัยมีนะ นี่คนจะบอกว่าเอาหลวงปู่นี่ จู้จี้จุกจิกไม่ปล่อยวางเลยอ้าวปล่อยวางก็ได้ไม่กวาดก็ได้แต่พระวินัยมี พระองค์ทรงห้ามไว้ ใช่ไหมล่ะไม่ใช่ว่าเราไม่จุกจิกจู้จี้อะไรงุ่นง่านอะไรอะ มาจากบิณฑบาตถ้ามันรกมากก็กวาดเสียก่อน บาตรตั้งไว้ถึงเวลาสมควรก็เข้ามาฉัน ทางด้านแม่แม่ก็จัดงานจัดของปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเอออุบาสกอุบาสิกาก็จัดของเรียบร้อยมองดูอ้าวสมควรแล้วปั๊บ ขึ้นมาถ้ามันรกมากถ้ารกไม่มากก็เออแล้วไป ก็กวาดครั้งเดียวมันก็มีหมดเนี่ยในพระวินัยว่าไงอ่ะ จะบอกว่าไม่กวาดเลยเออถ้าพระวินัยห้ามว่าห้ามกวาดลานวัดโดยเด็ดขาดนะเขาก็จะไม่กวาด พระพูดให้ฟังตรงนะ ไม่เคารพพระเจ้าแล้วจะเคารพหมาตัวไหนล่ะเราจะว่างี้เหรอ นี่ภาษาธรรมนะลูกนะ อย่าพากันปฏิบัติธรรมแบบ สุรุ่มสุร่ายปฏิบัติธรรมแบบมีสติกำลังปัญญา นี่พ่อก็เลยว่าถนนเข้ามานี่พ่อแม่แม่จะตกนั่นมันมันหลุมลึกเกินไปตรงป่ายางนั่นนะ พ่อก็เลยว่าเราเอาดินเราอะไรช่วยกันแล้วก็บอกรถเจ้านั่นแหละ รถเจ้าจ่อยแล้วล่ะ เมื่อเช้านี่เกตให้จังน้อยนะฝนมันหยุดแล้วก็เลยว่างั้นนะข่าวฝนไม่มีแล้วเราว่างั้นนะ เราก็ไม่ทำเพื่อเราเราก็ทำเพื่อส่วนรวมนี่ไหม ทุกคนผ่านไปผ่านมาเขาไม่ใช่ว่าเราแต่เที่ยวคนเดียวนี่ใช่ไหมล่ะเราก็ทำไปนั่นแหละนิดหนึ่งเลยไปนั่นที่ไร่ของน้องสาวสมเด็จนั่นก็เลยไปนั่นรูปๆนิดๆหน่อยๆอย่าเลยไปกว่านั่น เดี๋ยวก็จะว่าอีก เหตุผีหมูหมามันเยอะในหัวจิตหัวใจของสัตว์โลกนี่ เห็นว่าเขาไปวัดไปวาตลอดดูหน้ามันที่ มันเหมือนมนุษย์ไหมล่ะ ยักษ์ชัดๆเปรตชัดๆลูกสุรกายชัดๆหมาชัดๆเนี่ย สู้อีหมีไม่ได้หมีมันยังรู้จักอยู่ ยังยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เห็นเรา มันก็แข้งก่อกายนั่นเห็นไหมอ่ะ จะว่าหมานี่มันยังมี อะไรล่ะความทรงจำดีกว่าพวกเรานะลูกนะ รู้รู้ทางแล้วก็มามานี่นั่น นี่พวกปฏิบัติธรรมนี่มันไม่ไปไหนมาไหนก็เรื่องเดียวนี่แหละ ยิ่งปฏิบัติธรรมไปยิ่งหน้าบูดหน้าเบี้ยว เป็นเปรตเป็นผีเป็นมารไปหน้าดำคล้ำเครียดไป แล้วมันจะปฏิบัติธรรมหาวิมานอะไร ทำไมปฏิบัติธรรมแล้วเพื่อละโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะนั่นน่ะ ปรับสภาพให้ตัวเอง ให้สง่างามการไปการมา จิตใจมันงามสง่างามมาจากข้างนอกนู่นเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวกับนั่น อันนี้ถ้าเราไม่แสดงธรรมเราไม่ได้พูดเรื่องนี้นะ เนี่ยพ่อพูดให้ฟังตรงนะ นี่คือพูดแสดงธรรมใส่หัวใจของพวกเปรตพวกผีพวกหมูพวกหมามัน ไม่ใช่อะไรนะที่เทศนี่ ปฏิบัติธรรมมันก็ต้องหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสมีความเมตตาสูง เอื้ออาทรโอบอ้อมอารี นี่ มันถึงถูกอ่ะ อยากให้ลั่นภาษาโน่นพระนี่ ปฏิบัติไปทำแล้วปฏิบัติธรรมไปแล้วมันแยกเขี้ยวจากกันวันหมาอยู่นี่โห ก็จะบอกว่าไม่ต้องมาพูดให้พระรูปนี้ฟังว่าสมาธิได้ขั้นนั้นขั้นนี้ไปพูดให้หมามันฟังดีกว่าพ่อจะพูดอย่างนี้เนี่ย มันแสบดีเนี่ยหนักปฏิบัตินะ ปฏิบัติไปปฏิบัติไปก็ไปตรวจสอบว่าแล้วจิตว่าเอ้าทำไมไม่ตรวจสอบว่าแล้วจิตตัวเองนั่นนะ ไปทดสอบจิตเนี่ยตรวจสอบจิตว่าคนนี้ปฏิบัติไปยังไง อ่าผู้ไปตรวจตรวจสอบจิตมาก็ยังแยกเขี้ยวเสียหมูมันหมาเนี่ย เขาแก้ผ้าให้เขาจึงว้ายจะเป็นจะตายอ่าจัดการการศึกษาลาเพศออกมาเป็นข่าวๆอยู่นั่น เห็นไหม จะไม่ให้หลวงปู่พูดเต็มเม็ดเต็มหน่วย ตามภาษาธรรมนี่บอกว่าปฏิบัติธรรมแบบหมาๆดูเข้าใจอย่าง ปฏิบัติธรรมแบบ พระแบบสมณะแบบอุบาสกอุบาสิกาที่สมบูรณ์ที่ลูกมันถึงถูก นี่อะไรก็ดูแลกันโดยธรรมโดยธรรมโดยธรรม นี่ ผู้ที่สร้างวัดวาอารามผู้ที่เข้าวัดวาอารามไปจังหันจังเพลตลอดมันก็ต้องรู้ที่ ว่าสิ่งไหนควรไม่ควรสิ่งไหนไม่ควรใช่ไหมล่ะนี่สิ่งนี้ไม่ควรสิ่งนี้ควร นั่นตรงนั้นทางนี่ มันก็บอกกันอยู่แล้วนี่ใช่ไหมล่ะว่านี่คือถนนหนทาง ถ้าไปวัดวาอารามก็ต้องทราบนี่ว่าท้าวสักกะนี่ เป็นท้าวสักกะเนื่องด้วยอันใด ก็เพราะว่าสร้างถนนหนทางนี้เนี่ยให้คนเที่ยวแค่นั้นที่ได้เป็นเทวดานั่นมันบ้านี่ เนี่ยไปวัดแบบหมาๆไปงั้นแหละไปหาอยู่หากินเฉยๆ ไม่ว่าหญิงไม่ว่าชายพอกันนั่นน่ะ นั่นน่ะ เวลาที่ทำถนนหนทางหน่อยโอ้ยหน้าตาเหมือนเปรตเหมือนผี เออ เอาผ้าถุงเหน็บมันน่าจะลื้อออกหมดนั่นปาหีโชว์แล้วก็สิ้นเรื่อง น่าเกลียดพวกนี้นะ เออ เขาเรียกว่า ไม่ได้แก่เพราะความรู้ เออมันแก่แดดแก่ลมพวกนั้น มันแก่เพราะอยู่นานเฉยๆไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรมันตายไปแล้วมันก็จมในมหาเวจีนรกนั่นแหละ นี่คือว่าตัดทางตัวเองทำบุญอยากให้ทานเป็นหลายล้านล้านล้านกองกฐินเป็นหลายล้านกองนั่น เออจิตใจมันไม่เป็นบุญเป็นกุศลจะเป็นบุญเป็นกุศลได้ยังไง น้องบุกธาตุสารในโลกธาตุนี่ นั่นพระบุญกุศลมันเกิดที่ใจเสียก่อนบาปกุศลมันเกิดที่ใจเสียก่อน นี่เราสักแต่ว่าพูด แดงทำให้พวกไอ้กุยทางถนนมันฟังแค่นั้น เนี่ยไม่ต้องใช้ภาษาธรรมกัน อย่างนั้นมันก็ไม่เข้าใจมันไม่ถึงใจนะลูกนะ เฮ้เราไปโกรธเกลียดเขาเฮ้ยเรามีแต่ความเมตตาครอบครอบครอบไปหมดไม่เป็นไปได้ยังไง ไปวัดตั้งแต่เป็นเด็กนู่น จนแก่จนหนังหยาบว่าพูดภาษาธรรมหน่อยก็หีหยาบแล้วพ่อแก้วใจยัง นี่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรพวกนี้ นั่นแหละเรื่องนั้น เราต้องรู้อย่างนี้กาลเทศะนี้ พระเจ้าก็บัญญัติในการแสดงธรรมสมเหตุสมผลเราแสดงธรรมกับใครนะแสดงธรรมกับพวกหยาบก็ใช้คำที่หยาบ ไม่เป็นอาบัตินี่เห็นไหมอ่ะ นี่จะบอกว่าเรานี่บ้าบ้าบองบอง เออไอ้พวกตำหนิเราพวกนั้นแหละบ้าพวกนั้นแหละบองอ่ะ นี่สมเหตุสมผลนี่เราแสดงธรรมให้กับพวกไอ้คุยฟัง เห็นไหมล่ะพวกเราเป็นผู้ดีแล้วเราก็ไม่ฟังที่เห็นไหมเราก็ฟังเป็นธรรมฟังเป็นธรรมนี่เป็นอย่างนั้นเลยนี่ก็เราทำแต่นี้ก็พอลูกนี่ทางถนนออกไปนิดหน่อยก็ไปลูบลูบลูบไป ไม่มีอะไรก็ ต้นไม้ที่อะไรที่นั่นก็นี่นะทายศพ่อใหญ่เบก นี่กับเรานี่ช่วยกันคนละไม้คนละมือ มีมีดมีผ้ามีอะไรก็ทันพอมันก็จะออกพรรษาลูกหรือสองวันนี่ลูกป้ายเราที่นั่นมันนั่นแล้วนั่นพวกต้นไม้ต้นอะไรมันขึ้นไปแล้วนะ วันสองวันนี้ก็จะวันนั้นแล้ว ออกพรรษาแล้วภาวนาออกพรรษาแล้วเนี่ย สังฆมบุโซภวาเรมิอิเทนาวาสุเตนาวา ก็เริ่มแล้วเนี่ยเอาแล้วเนี่ย ตีห้า ฮะมันจึงจะสว่างได้ ตีห้าเราค่อยรวมกัน เพราะว่าไม่ได้ลงโบสถ วันออกภาวนาพรรษา มันบอกว่า ตีห้าครึ่งจึงจะรับอรุณรับสว่างได้พอนี้เสร็จให้มันตีห้าครึ่ง นี่ประมาณนี้ลูกไปบิณฑบาตสายหน่อยก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันจะรับอรุณได้ รับความสว่างแสงสว่างพอดีถ้าลงปฏิโมกข์มันก็ขึ้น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 มาเราก็รู้ว่านี่คืออรุณอยู่ แต่พระพุทธเจ้านี้ภาวนาพรรษาบุญดาวดึงก็ลงมานี่มันสว่างแล้วไง เราตามนี้นะนั่นแหละมันถึงถูกนะ แต่ว่าต้องอยู่วัดอีกวันหนึ่ง นี่แหละถ้าเราเราเราอยู่ในไหนเราก็อยู่งั้นเพราะเราเข้าพรรษาแรมหนึ่งค่ำ ใช่ไหมล่ะ เราภาวนาพรรษาเพ็ญสิบห้าค่ำถ้าใครไม่ภาวนาออกพรรษาเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด ผู้นั้นต้องอยู่ต่อไปอีกหนึ่งเดือน จึงจะภาวนาออกพรรษาได้นี่ตามพระวินัย เราอยู่กับครูบาอาจารย์ ที่ไม่รู้ธรรมไม่รู้วินัย เราระลึกถึงนี่มันเป็นได้ยังไงอ่ะ เนี่ย เฮานี่มันสามสิบพรรษาแล้วเนี่ยเอาอยู่กับครูบาอาจารย์มาเนี่ย ถ้าภาวนาออกพรรษาต้องภาวนาวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด เอามาอยู่จำพรรษากับแกพรรษาหนึ่ง อ่าแกก็ภาวนาออกพรรษาแรมหนึ่งค่ำ เฮาก็ซัดสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด ดูนี่ แล้ววันอันนั้นอีกเขาก็ไม่ทำให้ใครรู้จักนะไม่ทำให้แกรู้จักไม่ทำให้แกเฉลียวใจ แกภาวนาออกพรรษามาร่วมกันเขาก็ภาวนาออกพรรษากับแกอีก หรือเข้าใจอย่าง เพราะเรารู้ธรรมรู้วินัยเราไม่ใช่บ้า อยากให้ล้านพรรษาพ่อพูดฟังตรงนะลุงนะ เราจะลงที่ธรรมที่วินัยเราไม่ลงที่เปรตที่ผีที่พรรษานะ ที่ยศถาบรรดาศักดิ์นะเราไม่ลง นี่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิเต็มภูมิ นี่ทิฏฐุกรรมมีความเห็นที่ถูกต้องตามธรรมตามวินัยเคารพพระเจ้าแบบสุดโต่ง เป็นอาจารศรัทธา นั่นเต็มภูมิตัวนี้เนี่ยเข้าสู่อริยบุคคลทันทีทันทีทันที เราก็ไม่ทำเราไม่เล่นด้วยเพราะมันไม่ถูกอ่ะ พระวินัยจริงๆนี่ถ้าเราไม่ภาวนาออกพรรษา เพ็ญสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดนี่ เธอต้องอยู่ต่ออีกหนึ่งเดือน นั่น ต้องไปอีกเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนสิบสองนั่นวันลอยกระทงนั่น จึงจะปวารณาออกพรรษาพร้อมกับผู้ที่ เข้าพรรษา คือบวชนี่เหมือนกับลูกเราบวชนี่ปีนั้น บวชในพรรษาปุ๊บ หมู่เข้าพรรษาไปแล้วหนึ่งเดือน นี่พระวินัยนะ ตัวเองมาเข้าพรรษาทีหลัง อีกหนึ่งเดือน จะต้องไปออกโน่นวันลอยกระทงโน่น เป็นอย่างนั้น ออกพร้อมหมู่ไม่ได้ ลูกเราเราก็มาบวชนี่เราก็ทำให้ดูอยู่นะต้องออกพรรษานี่ นี่เข้าพรรษามาเวลาที่หมู่ภาวนาพรรษาไปนั่ง ออกห่างหมู่ไป นั่งในหัตถบาทออกไปห่างหมู่ไป หรือจะออกไปข้างนอกเลยก็ได้ นี่ก็แล้วพวกนี้ก็ภาวนาพรรษาปุ๊บ เจ้านั้นก็ยังจำพรรษาต่อไป อีกหนึ่งเดือนไปนั่นไปภาวนาพรรษานั่น นั่นวันปวารณาออกพรรษาของผู้ที่เข้าอะไรล่ะ พรรษา ในช่วงหลังหมู่หนึ่งเดือนนี่ทำนองนั้น นี่พระวินัยนะลูกนะ หลวงปู่ก็ทำให้พวกเราดูอยู่นะ นี่พอมาหา มันจงก็มาถามเขาก็บอกอ้าวก็ได้นี่เอาเอาที่เอาตัวนี้นะ เอาก็จำพรรษาตัวนี้นี่ แล้วก็มาออกพรรษาหลังหมู่ นี่แต่แต่ถ้าใครไม่ปาวารณาพรรษาเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดเธอต้องอยู่อีกต่อหนึ่งเดือนไปปาวารณาออกพรรษา เพ็ญ เดือนสิบสอง จบเลยตอนนั้น นี่นะเราไปอยู่ แกมาแกก็ยังทำเหมือนเดิมแกตายแล้วเหรอ เอ๊ะงี่เง่าขนาดเลยพรรษาเลย ดูพรรษาที จบนักธรรมเอกโน่น <laughs> เราก็ยังพูดอยู่ว่าเราอยากให้จบนักธรรมลานโน่นเราว่างั้น พอพูดให้ฟังตรงนะลูกนะ เราจะลงที่ธรรมที่วินัยพอเราเคารพพุทธเจ้าแบบสุดโต่ง เราไม่เคารพผู้ทำลายศาสนา เราไม่เคารพผู้ทำลายหลักธรรมหลักวินัย พอพูดฟังตรงนะ อย่างนั้นตามมหาบัวเทศ กราบส้วมกราบฐานเราไม่กราบ พระที่ไม่มีธรรมไม่มีวินัยของใจ หลวงตาบัวไม่เล่นด้วยเลยนี่เห็นไหม มันเป็นอย่างนี้นะวันภาวนาพรรษาก็คือเพ็ญสิบห้าค่ำพระเจ้านี่ภาวนาออกพรรษา ก่อนที่จะเสด็จ ลงสู่โลกมนุษย์ นี่ เพ็ญสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด ช่วงเช้า ภาวนาพรรษาที่ดาวดึงส์แล้วก็เสด็จลงมา ฝูงชนเป็นล้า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 น โอ้ เทวดา ทำผืนดินให้เป็นช่องจะขี้จะเยี่ยวไม่มีกลิ่น เทวดาผู้ที่ บันดาลลมก็บันดาลลมพัด ปีอยู่ตลอดสามเดือนไตรมาส ฝนตกไม่เปียก เพราะผู้ที่บันดาลฝนให้เป็นฝนทิพย์ในขณะอาณาเขตบริเวณที่อุบาสกอุบาสิกามานั่งคอยพระพุทธเจ้าที่ไปจำพรรษาบุดาวดึง นี่ในพระสูตรหนึ่ง โอ้มหัศจรรย์นะ ก็เป็นไปไม่ได้หรอกมันจะว่างั้นแต่เราว่าเป็นไปได้ล้านเปอร์เซ็นต์ แม้เราขนาดนี้เรายังเห็นอยู่นี่ขนาดนี้วัดป่าห้วยรินนี่ขนาดไหนท่านเสียงของแต่ละครั้งดัง นั่น วัดป่าวิเศษชัยรามนี่โลกธาตุหวั่นไหว ดูที่เหยียบศาลาที่ศาลาเอียงนี่ปิวและเนรนาถทั้งตะกร้าตะบุงดูที่ เห็นกันอยู่นี่ ขนาดเรานี่เพิ่งเกิด ไม่ไม่เท่ากับธุลีติดฝ่าเท้าพระองค์เรายังเห็นนี่เห็นความมหัศจรรย์ขนาดนี้เราเชื่อลงใจในพระสูตร พวกเทวดาก็แยกเอาเป็นดินเป็นช่อง เออพวกอากาศธาตุ พวกเทวดาที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับที่อากาศธาตุก็ดูนี่อากาศเทวดา เออนี่แหละภูมิเทวดาก็อยู่พื้นดินอยู่ต้นไม้อยู่นี่นี่ภูมิภูมิเทวดาพวกภูมิ ภูมิน้ำ เออลูกเทพลูกเทพก็นี่พวกอยู่ในต้นไม้พวกภูมิน้ำภูมิดินภูมินี่ที่เรียกกันตามภาษาว่าเราแม่ธรณีพระแม่ธรณีหรืออะไรก็แล้วแต่มันแยกแยกแยกออกมา ดังนั้นก็บันดาลอากาศธาตุก็อย่างมันก็ ทำให้อากาศปกติ เห็นไหมล่ะพวกบันดาลฝนก็โอ้คนไม่ใช่ธรรมดา นี่ฝนไม่เปียกตกมาแต่ไม่เปียกนะ เออนี่ระดับไหนระดับพระพุทธเจ้าพ่อเรา ครูเราศาสดาเราเสียดายว่าเราเกิด น่าจะเกิดทันนั่นนะ จะไม่ยุ่งจะไม่ได้ยุ่งถึงสมัยปัจจุบันนี่ว่านี่ภาวนาพรรษานี่ วัดของพ่อแม่ครูอาจารย์นี่ วัดภูทอกมันก็จะโอ้ลงมาจากโน่นแหละ นะจากภูสูงๆที่เราไปนั่น วัดของหลวงพ่อสม เขื่อนอุบลรัตน์นี่ก็ นี่ติดป้ายใหญ่แล้วนี่ ตักบาตรเทโว ติดป้ายใหญ่แล้วนี่ก็ คงจะคนคงจะแน่น ทุกปีถามนุตาพันธ์อยู่แล้วบ้านหนักสมัยก่อนแต่ว่ามันไม่เอาเนี่ย พระมารวมกันเยอะๆเอาเงินอย่างเดียว นั่นเห็นไหมล่ะเปลี่ยนผีไหม ยังไม่ข่าวไหมล่ะเห็นข่าวไหมล่ะ ศึกผ้าเหลืองเมากัญชา โอ้ มันเบื่อไหน บอกว่าเหลืองห่มหมานี่ นะรู้จะกราบใคร พ่อจะถามลูกทุกคน กราบลงเหรือลูก ลงใจพระง่ายๆหรือลูก ต้องคลุกคลี ดูพฤติกรรมของพระรูปนั้นไม่ว่าพระใหม่พระเก่าพระหนุ่มพระแก่นานๆเสียก่อน จึงจะรู้ได้ ไม่งั้น เราก็จะเสียสิ่งของคือบุญกุศล ไปแบบฟรีๆผู้ที่ปฏิบัติธรรม ก็ให้รู้จักการ ที่ควรและไม่ควรรู้จักกาลเทศะ มันดูง่ายนะดูนะ ถ้าจะพูดถึงพ่อนี้นะ ดูง่ายนะ ไม่ได้ดูยากนะ ดูกิริยาท่าทางดูอะไรนี่อ่ะเอาตัวนี้เริ่มต้นใช่ก่อน แล้วค่อยว่ากันดูไปเรื่อยดูไปเรื่อยนี่ค่อยว่ากันแต่นั้นนั่นทั้งพระทั้งอุบาสกสิกาที่มา เพราะเราว่าดูไม่ยากนะ นอกจากเป็นวิบากกรรมของเราแค่นั้น เราจึงจะถูกปิดกั้นตัวนี้ จนเกิดเหตุเกิดอะไรเกิดขึ้นดังที่ ผ่านมานั่นแหละ เอาเลิกลูกเอาเลิกเลิกเลิกไป